ครับ งวดก่อนนะครับงวดก่อนขาด5ตัวเดียวก็จะได้24ล้านครับงวดนี้ลองดู ครับ3ใบครับอันนี้ชุดนี้3ใบ3ใบ18ล้าน
ในยามที่ท้อแท้
2ใบ
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
12ล้าน งวดนี้ลอง2ชุดครับ
จะคิดถึง
งวดก่อนชุดเดียว 4ใบ
และคอยห่วงใย
ขาด5 ตัวเดียวก็ได้24ล้าน
ในยามที่ชีวิต
งวดนี้ลองใหม่ครับ
หม่นหมองร้องไห้
ถูกไม่ถูกไม่เป็นไรครับชอบเสี่ยง
ขอเพียงมีใคร
ดวง
ปลอบใจ
นะครับงวดนี้ครับลองดูไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
สักคน
งวดก่อนเกือบได้24 ล้าน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด
ใจ
กะหัวใจ
คน
มันหัก เสีย
โอนความ